สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ กลับมาพบกับมินที่ช่อง Sitnext to the Tarot นะ เรื่องราวใดที่ค้างคาใจ ไม่รู้จะทำยังไงให้มินและไพ่ช่วยกันหาคำตอบนะคะ มินเอาไพ่มาวางให้ตรงนี้ไม่ได้ให้เลือกกล่องไพ่ใดๆนะคะ เพราะวันนี้ มินจะมาทำคลิปดวงรายปักษ์นะคะสำหรับครึ่งเดือนแรกนะคะ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายนนะคะ ให้เพื่อนๆที่เกิดในวัน อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์และเสาร์เนาะได้ดูกันนะคะ ว่า เรามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นบ้างและเราจะ เตรียมตัวรับมือกับเหตุการณ์ต่างๆได้อย่างไรบ้างอะนะคะ โดยสองสำรับแรกนะคะก็คือจะเป็นธีมหลักๆนะคะ ของเพื่อนๆที่เกิดในแต่ละวันนะ ส่วน สองสำรับล่างนะคะ เช่นเคยก็คือมินจะใช้เป็นตัวเสริมตัวขยายนะคะ เจาะลงไปในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็เรื่องของความรักให้นะคะ รอบนี้มินไม่ได้ shuffle ไพ่ไว้ก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไป shuffle นะคะ ในแต่ละวันกันเลยเนาะ แต่ยังคงคอนเซปต์เดิมนะคะ ก็คือไพ่เซตแรกเนี้ยมันจะไม่ได้ซ้ำกันนะ ของพี่ๆวันไหนก็จะเป็นของพี่ๆวันนั้นเลยนะคะ ยังไงมินฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ และถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่คำพยากรณ์ในแต่ละวันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาววันจันทร์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะ ว่าภาพรวมดวงของคุณเนาะในช่วงปักแรกนะคะ ก็คือวันที่หนึ่งถึงพฤศจิกายน วันที่หนึ่งถึงสิบห้าพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ภาพรวมจะเป็นยังไงในเรื่องการงานการเงินความรักจะเป็นอย่างไรด้วยนะคะ จะได้เตรียมตัวกันนะคะ ว่ามีอะไรจะเกิดขึ้นและเราจะรับมือกับมันอย่างไรได้บ้างนะ เริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวมินขออนุญาต shuffle ไพ่ก่อนเลย สำหรับภาพรวมหรือธีมหลักๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ Nine of Swords นะ ดูเครียดเครียดนะคะ อืม The High Priestess แล้วก็ The Lover นะคะ อุ๊ย อันนี้บัณฑิตหนุ่มนะคะกำลังยืน present งานอยู่เลย แล้วก็ going out of business นะคะ close การทะเลาะความขัดแย้งนะคะ ความไม่เข้าใจกันเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นไพ่ท่านยมนะคะกำลัง รอตัดสิน นะคะ ความดี ความไม่ดีของแต่ละคนเนาะสำหรับชาววันจันทร์นะคะ มินต้องบอกเลยว่าคุณเองค่อนข้างเครียดแล้วก็กังวลพอสมควรเลยนะ เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความรู้สึกแล้วก็จิตใจของคุณเป็นหลักนะคะ เพราะตัวคุณเองอะค่ะ มีเรื่องที่ต้องคิดต้องเลือกต้องตัดสินใจเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงปักแรกของเดือนพฤศจิกายน แต่จริงๆแล้วอะค่ะ คือ ทุกอย่างทุกปัญหามินต้องบอกว่ามันมีทางออกนะแล้วก็ทางของคุณยังไม่ได้ติดตันนะคะ เพียงแต่ว่า คุณอาจจะรู้สึกว่าทำไมเหตุการณ์เนี้ย ถึงเกิดกับเรา ทำไมเราต้องมาเจอเรื่องนี้ ทำไมต้องเป็นเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีลักษณะของการที่เรารู้สึกว่าเราถูกกระทำนะ ทำให้เราอะค่ะ ค่อนข้างแบบ มินต้องบอกว่ามีโอกาสที่เพื่อนๆชาววันจันทร์ค่ะ คุณจะดิ่งลงไปในเรื่องของภาวะอารมณ์ค่อนข้างมากเลยเนาะ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะ เมื่อไหร่ที่เราเริ่มตั้งหลักได้นะ อืม คุณจะรู้นะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะ มันมาเพื่อตัดจบปัญหา ตัดจบสิ่งที่มันไม่โอเคโอเคอย่างเงี้ย ที่มันไม่โอเคอะค่ะออกไปจากชีวิตเราเนาะ มันอาจจะเป็นสิ่งที่จริงๆแล้วตัวเราเองอะไม่ได้อยากได้นะ ไม่ได้แฮปปี้เลยนะคะ เพียงแต่เราชินกับการที่จะอยู่กับสิ่งเนี้ย เรามองว่าเราพอจะรับมือกับสถานการณ์ได้แล้ว แต่จริงๆแล้วคนเราอะค่ะ ถ้ามองอีกมุมนึง เราจำเป็นไหมที่จะต้องอดทนอยู่ในสถานการณ์ที่มันแลดู toxic อย่างนี้ เพราะความเคยชินกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปนั่นเองนะคะ ทำให้เพื่อนๆออกแนววิตกกังวลเนาะ แต่ทุกสิ่งอย่างอะค่ะ มันมาเพื่อให้เราได้เลือกสิ่งที่ดีกับตัวเองมากขึ้น สิ่งที่มันเป็นทางที่ทำให้เราอะค่ะ ได้ฉายแสง ได้เป็นตัวของตัวเอง ได้เลือกในสิ่งที่รัก ได้เลือกในสิ่งที่ชอบ ได้ทำอะไรเพื่อตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับธีมชาววันจันทร์นะ ในช่วงปักแรกของเดือนพฤศจิกา เดี๋ยวเราไปเจาะกันในเรื่องการงานดีกว่าค่ะ ดูซิว่าเราในเรื่องของการงานของเพื่อนๆชาววันจันทร์เป็นอย่างไรบ้างนะ Two of Pentacles นะคะ Page of Cups Death The Fool เหม่อลอยนะคะ ใจร้อน แยกทาง เอาล่ะค่ะ สำหรับในเรื่องการงานของชาววันจันทร์นะคะ มินต้องบอกว่าเหตุการณ์บางอย่างที่มันเข้ามาค่ะ มันเหมือนกับจักรวาลเขาอยากจะผลักดันเรานะคะ ให้ ให้เราได้รู้ว่าเนี่ยมันถึงเวลาแล้วที่เราจำเป็นต้องปล่อยให้บางสิ่งบางอย่างในชีวิตเนี่ยมันจบลงได้แล้วนะคะ ตัวเราเองอ่ะต้องยอมปล่อยความเคยชินในสิ่งที่มัน ไม่โอเคอะสิ่งที่มันเป็น toxic สิ่งที่มันเป็นพิษกับตัวเราอะค่ะ มันได้เวลาที่เราจะต้องปล่อยแล้ว เพราะถ้าคุณไม่ปล่อยจักรวาลเขาก็จะ สร้างสถานการณ์สร้างเหตุการณ์นะคะ เพื่อให้คุณต้องออกไปจากจุดนี้ สักทีนะ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ คือคุณกำลังอยู่ในจุดที่มันผิดที่ผิดทาง มันอยู่ในจุดที่สุดท้ายชีวิตคุณนะคะ ถ้านึกย้อนดีๆนะ มันไม่ได้มีอะไรที่ดูมั่นคงหรือมีความสุขนะคะ ตัวคุณเองก็ได้แต่ประคับประคองชีวิต แต่สิ่งที่หายไปคือความรู้สึกและจิตใจของเรานะคะ มัน มันเหมือนความสุขมันหายไปเนาะ ทีเนี้ยค่ะ สิ่งสำคัญคือการที่เราต้องเริ่มมองไปข้างหน้านะ ว่ามันมีอะไรที่เราอยากทำ มีอะไรที่เราอยากเป็นอยากไปอีกบ้างไหมนะคะ The Fool มาอย่างนี้กำลังจะสื่อสารว่าการเริ่มต้นใหม่กำลังจะมาเยือนเพื่อนๆนะคะ หนทางใหม่อะไรใหม่ๆกำลังรอเราอยู่นะ หรือการที่เราอาจจะต้องไปเริ่มทำโปรเจกต์ใหม่ งานใหม่ การย้ายแผนกใหม่ ทุกอย่างมีความเป็นไปได้หมดนะคะ แต่ ไปเถอะ มันยังไงคือมันดีกว่าตอนนี้แน่ๆนะคะ และที่สำคัญนะคะ คือการที่เราพยายามฝืนสถานการณ์อยู่ตรงนี้ไปอะค่ะ สุดท้ายมันจะไม่ดีต่อสุขภาพจิต สุขภาพกายของเรานะคะ เพราะฉะนั้นบางทีคือมันถึงจังหวะเวลาแล้วอะที่เราจะต้องไปต่อเนาะ เพราะฉะนั้นก็เตรียมกำลังกายกำลังใจตัวเองให้พร้อมนะคะ เตรียมองค์ความรู้ของเราให้พร้อม แล้วไปเริ่มต้นใหม่ เจออะไรใหม่ๆ ไปเจอไปทำอะไรที่มันตื่นตาตื่นใจใหม่ๆกันดีกว่าค่ะ อย่าไปกลัวนะคะ ชีวิตมาอย่างเงี้ยยังมีทางไปนะ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการเงินนะคะ จะเป็นอย่างไร The Star Two of Wands นะคะ Ace of Pentacles แล้วก็ Eight of Wands จู่โจม กฎระเบียบนะคะ แล้วก็ไม่พอใจ สำหรับในเรื่องการเงินนะคะ มันเหมือนกับตัวเพื่อนๆเองถามว่าตอนนี้ มัน ลำบากไหม มีต้องบอกว่า คุณไม่ คุณอาจจะรู้สึกเครียดแล้วก็กังวลในเรื่องของภาวะความมั่นคงทางการเงินมากกว่านะคะ แต่ถามว่าตอนนี้ยังมีเงินใช้จ่ายไหม ยังมีติดขัดยังพอมีคนให้หยิบยืมไหม ก็ยังมีนะคะ มันเหมือนจวนตัวก็ยังมีเงินเข้ามาเนาะให้ให้ใช้นะคะ บางท่านบางคนนะคะ มินเห็นเกณฑ์ของการที่คุณอาจจะ ถ้าคุณเทรดหุ้นนะคะ คุณมีโอกาสได้นะ อืม เหมือนคุณเทรดหุ้นคุณอาจจะได้นะคะ แล้วแต่ว่ามันเป็นลักษณะของหุ้นเก็งกำไรนะ แล้วก็มีมีเกณฑ์ในเรื่องของโชคลาภอยู่นะคะ สองใบนี้มาเนาะ อืม คุณมีเกณฑ์ในเรื่องของโชคลาภนะคะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ก้อนใหญ่อะไรขนาดนั้นนะ แต่เรียกว่ามีกรุบกริบกรุบกริบให้คุณได้กระชุ่มกระชวยหัวใจนะคะ อืม แล้วก็โชคลาภท่านนอกจากในเรื่องการเงินมีโอกาสได้เป็นในเรื่องของของกำนันก็ได้เช่นกันนะคะ ของกำนันของที่เราชอบ ของที่เราได้แล้วเรารู้สึกถูกอกถูกใจนะ แต่มันเหมือนกับตัวเพื่อนๆเองอะค่ะ อาจจะมีความรู้สึกว่าฉันอยากได้เงินมากกว่า ตอนนี้ของฉันไม่อยากได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม จริงๆแล้วก็โดยรวมอะ ไม่ยังไม่ได้แย่นะคะ แล้วก็ถ้าคุณรู้สึกอึดอัดกังวลกับช่องทางทางการเงินนะคะ มินเห็นว่าอดทนอีกสักนิดนะ เดี๋ยวคุณจะได้พบนะคะ คุณมันต้องบอกว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่มาแบบไม่ได้ให้คุณตั้งตัวหรอก แต่เดี๋ยวคุณจะได้พบช่องทางใหม่ๆทางด้านการเงิน เป็นไปได้เช่นกันนะคะ เช่นการที่คุณอาจจะไปเริ่มทำอะไรใหม่ๆ ที่มันเป็นช่อง ที่มันสามารถเป็นช่องทางที่ generate รายได้ให้คุณ ในอนาคตได้เช่นเดียวกันค่ะ มันเป็นสิ่งที่คุณมีพรสวรรค์ติดตัวอยู่แล้วนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ ในเรื่องราวของความรักกัน Seven of Pentacles ค่ะ The Sun King of Cups นะ แล้วก็ King of Swords ค่ะ โอ้โห ตัดสินใจ ว่าแล้วเชียว สายเปย์ แล้วก็สดใส นี่อย่างน้อยๆมีเรื่องให้เรากระชุ่มกระชวยหัวใจอยู่นะ เหมือนไพ่ตกขอบไปนิดนึง กระชุ่มกระชวยหัวใจอยู่นะ ถึงเรื่องอื่นมันจะไม่โอ แต่เรื่องความรักต้องบอกว่ามีเข้ามาให้เลือกนะคะ ต้องบอกว่าสำหรับคนโสดนะ คนโสด ตัวคุณเองหรือแม้แต่คนที่คุณมีคู่แล้วนะคะ ต้องบอกว่าถ้าเขาไม่ทราบนะว่าคุณมีคู่แล้วอะ อืม อาจจะมีคน หลงเข้ามานะคะ หลงเข้ามาจีบ หลงมาให้ หลงเข้ามาสานความสัมพันธ์กับคุณเนาะ อืม มันเหมือนตรงจังหวะเนี้ยค่ะ คุณมีคนให้คุณได้เลือกได้ตัดสินใจนะคะ ต้องบอกว่าโปรไฟล์หรือคุณสมบัติของผู้ชายสองคนค่ะ หรือคนที่เข้ามาเนี่ยนะคะ เรียกว่า มีอะไรหลายๆอย่างที่คล้ายคลึงกันในเรื่องของอาจจะเป็นรูปสมบัติ ความสามารถ หรือฐานะหน้าที่การงานอะไรเงี้ย แต่ลักษณะนิสัยอะค่ะ อาจจะยังมีความแตกต่างกันอยู่ คนนึงก็ค่อนข้างใจร้อนเร็วนะคะ ส่วนอีกคนนึงก็อาจจะเป็นแนวแบบ Family Man นิดหนึ่งนะ แต่ค่อนข้างเป็นสายเปย์มาทั้งคู่นะคะ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะ ต้องเลือกและต้องตัดสินใจแล้วล่ะ เผลอๆนะคะ เขาอาจจะวนๆเวียนๆอยู่ในชีวิตประมาณสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ อืม ก็เป็นเรื่องราวที่คุณจะต้องเลือกและก็ตัดสินใจว่า จะไปทางไหนดีเนาะ คนไหนที่จะทำให้เรารู้สึกแฮปปี้กับชีวิตนะคะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วนะ มีต้องบอกว่า อาจจะไม่ใช่เชิง positive กับเราเท่าไหร่ เพราะว่า มันมีโอกาสที่เราจะมีเกณฑ์ขัดแย้งกับแฟนได้นะคะ ในเรื่องของ ชู้สาวเนาะ เหมือนเขาค่อนข้างจะไม่สบายใจนะคะ กังวลในเรื่องราวของมือที่สามขึ้นมาเนาะ เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้อาจจะมีเรื่องราวที่อึดอัดนะคะ ก็อยู่ที่ว่าจะตัดสินใจยังไง จะเคลียร์กันยังไงให้ดีนะคะ ทางที่ดีนะคะ ตัดไฟเสียแต่ต้นลมนะ จะได้ไม่ต้องมีปัญหาให้คาราคาซังให้ต้องเหนื่อยใจหรือเครียดกันนะคะ อย่าปล่อยให้เรื่องราวมันลุกลามไปเรื่อยๆนะ เพราะสุดท้ายอะค่ะ ปัญหามันจะ ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นและยากที่จะแก้ไขนะ ในจังหวะนี้ค่ะ ตัดไฟต้นลมดีที่สุดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคำแนะนำเพิ่มเติมกันดีกว่า น้ำหนักเทมาขนาดนี้ เดี๋ยวเราไปดูความรักกันเลย Release your ex นะคะ The time has come to clear your energy คำแนะนำสำหรับชาววันจันทร์ One step at a time. Lots of little steps make big dream come true. Flow. ลางสังหรณ์ นะคะ จริงๆมีต้องบอกว่าถ้าจากไพ่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ มันเป็นเรื่องราวที่เราเองอะนะคะ อาจจะต้องตัดจบปล่อยให้บางสิ่งบางอย่างนะ มัน มันเป็นไปอย่างที่มันควรจะเป็น เป็นไปอย่างไปในสิ่งที่มัน สมควรและถูกต้องด้วยนะคะ เพราะการที่มีไพ่ท่านยมขึ้นมาตรงนี้นะ มัน require นะคะ มัน require เรื่องความถูกต้องความเหมาะสม ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่อย่าได้ข้ามรางสังหรณ์บางสิ่งบางอย่างที่มัน มัน ตังหงิดตังหงิดเด็ดขาดนะ เพราะเรื่องราวอะค่ะ มันเกิดขึ้น หรือ สิ่งที่เรารู้สึกหรือเซนส์เราอะค่ะ มันพยายามเตือนเราเนาะ ให้ ลงมือนะคะ แก้ไขบางสิ่งบางอย่าง ตัดสินใจเรื่องบางสิ่งบางอย่าง และมันมีความจำเป็นว่าเราจะต้องไปในทางที่ถูกต้องและเหมาะสมนะคะ ก่อนที่ปัญหาต่างๆจะ ลุกลามขึ้นเนาะ แล้วก็ส่วนที่เหลือค่ะ ถ้าการเริ่มต้นใหม่หรือสถานการณ์ที่เราถูกฟอร์สให้ต้องเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะ อย่าไปกังวลกับสถานการณ์มันมากนะคะ มันมันเหมือนชีวิตเราต้องไปต่อเราก็ต้องไปต่อได้แล้วเนาะ ไปทีละก้าวไปทีละขั้นค่ะเดินต่อแตะต่อแตะไปในแบบของเรานั่นแหละดีที่สุดเนาะ จังหวะนี้เลือกให้ดีตัดสินใจให้ดีนะคะและ บนพื้นฐานของความถูกต้องและเหมาะสมนะมันจะเป็นทางออกให้กับเพื่อนๆในทุกๆเรื่องเลยนะคะ เอาละค่ะสำหรับชาววันจันทร์ Message มีเป็นประมาณนี้เนาะยังไงมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปค่ะไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย